สบายดี มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดปอเปียกสด Vegan เนาะ สำหรับสูตรและวิธีเฮ็ดเฮามาตามมาชมกันเบิ่งเลย ขั้นตอนที่ 1 เฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มก่อน อันนี้ข้อยเฮ็ดน้ำจิ้มอันเนยถั่วเด้อ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่อันน้ำมันลงไปน้อยนึง เพื่อเฮาสิผัดกระเทียมเนาะ ประมาณ 1 บ่วงกาแฟ ในเมื่อน้ำมันฮ้อนได้ที่ เฮาก็ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมนี่ใส่ 3 หงีม ผัดให้กระเทียมมันหอมก่อน ในเมื่อเฮาผัดกระเทียมมันเริ่มหอมขึ้นมาแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลนี่ใส่อัน 6 บ่วงแกงเด้อ หรือว่า 95 กรัม ใส่น้ำลงไป 6 บ่วงแกง หรือว่า 100 มิลลิลิตร ใส่น้ำปลาลงไป 6 บ่วงแกง หรือว่า 100 มิลลิลิตร ต้มให้น้ำตาลกับน้ำปลามันเข้ากันก่อนเนาะ ในเมื่อเฮาต้มอันน้ำตาลกับน้ำปลา น้ำมันฟดแล้ว บัดนี้เฮาก็ใส่อันตัวนี้พี่น้อง เนยถั่ว แบบนี้ ใส่ 2 บ่วงแกงเด้อ แล้วก็ต้มให้มันละลาย คนแบบนี้ แล้วบัดนี้ก็ใส่น้ำมะนาวคั้นสดลงไป 6 บ่วงแกง หรือว่า 60 มิลลิลิตรเนาะ แล้วก็ต้มประมาณ 2 นาทีแล้วก็ได้เนาะ นี่พี่น้อง เฮาก็สิได้ซอสประมาณนี้ แต่ถ้าว่าเฮาอันอยากได้ให้มันแข็งกว่านี้ เฮาก็เพิ่มอันเนยถั่วเนาะ แต่ว่าเวลามันเย็นมันก็สิแข็งเอง แต่บัดนี้ข้อยก็สิใส่อันหมากเผ็ดลงไปน้อยนึง เพื่อความเผ็ด มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะ เด้ เรียบร้อยพี่น้อง น้ำจิ้มปอเปียะ อันนี้ก็สิแม่นเต้าหู้ เต้าหู้นี่ข้อยใส่แบบนี้เด้อพี่น้อง มันแม่นเต้าหู้แข็งนะพี่น้อง แล้วก็เอาอันแผ่นเจียเช็ดเนาะ ให้มันแห้งนะ เพราะว่าเฮาสิเอาไปทอด ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ประมาณ 1 บ่วงแกง ในเมื่อน้ำมันมันฮ้อนแล้วก็เอาเต้าหู้ลงเนาะ เฮาจะทอดด้วยไฟกลางเด้อ เบื้องหนึ่งมันสุกแล้วก็ปิ้นเบื้องหนึ่งเนาะ ทอดเบื้องละ 3-4 นาทีนี่แหละ ในเมื่อเฮาทอดเต้าหู้มันสุกได้แล้ว บัดนี้เฮาก็สิเช็ดเอาน้ำมันมันออกเนาะ เพราะว่าเฮาสิใส่อันซอส บัดนี้ก็ใส่อันซอสถั่วเหลืองลงไป 1 บ่วง ทอดประมาณ 2 นาทีก็เอาขึ้นเลยเนาะ ประมาณนี้แล้วก็เอาขึ้นเลย แล้วก็ผ่าเคิ่งอีกเนาะ เอาละ เห็นบ่พี่น้อง ตาแซ่บบ่ บัดนี้เฮาก็สิเตรียมห่อเลยเนาะ ห่ออันแผ่นอันปอเปี๊ยะข้อยเอาแบบนี้เด้อพี่น้อง ตัวนี้มันเหนียวแล้วก็ห่อง่ายแซ่บ ข้อยมักเอายี่ห้อนี้ ซุบน้ำ น้ำอุ่นๆ เด้อ ซุบบึดเดียวแล้วก็เอาขึ้น บ่ต้องแช่เด้อ แล้วเอาไปเช็ดใส่กับอันผ้า อันแพนี่ก็แพสะอาด เฮาซุบน้ำให้มันซุ่มน้อยนึงนะ เห็นบ่ บัดนี้เราก็สิห่อเลย ใส่ผัก salade ลงไป ใส่แครอท ใส่หมักแตง ใส่กะหล่ำปีสีม่วง ใส่ข้าวปุ้น ใส่เต้าหู้ทอด ใส่หอมลาบ หอมปอม ใส่นี่ข่อยใส่อัน avocat ห่อแบบนี้ พันให้มันแน่นๆเด้อ แล้วก็พับแบบนี้ พับแบบนี้ ก็ห่อเด้ แล้วก็สิได้อันแบบนี้ งามบ่เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ คือเก่าใส่ salade คือเก่าคันอันทางหน้านี่เราสิเปลี่ยนใส่อิหยังก็ได้เนาะตัวนี้นะหมักแตงกะหล่ำปีข้าวปุ้น เต้าหู้ทอด หอมป้อม หอมลาบ ตัวนี้ค่อยใส่อันเรจีตัวนี้ค่อยใส่มักเลนแล้วก็พันแบบนี้ งามบ่ตัวนี้ค่อยใส่อัน betterave บ่ฮู้บ้านเขาเอิ้นอิหยังเนาะตัวนี้ค่อยใส่มักม่วงสุกตัวนี้ค่อยใส่สตรอเบอรี่งามบ่ตัวนี้ค่อยใส่ kiwi สุดท้ายใส่มักแตงแบบนี้ก็ห่อเลยอันนี้ก็น้ำจิ้มที่เราเฮ็ดไว้เมื่อกี้เนาะก็ใส่ถั่วดินตำลงไป ลองไปเฮ็ดกินมื้อเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ได้เด้อสมัยเด้อบ๊ายบาย